เอ่อสิบสาม จังหวัดใช่นะฮะหนึ่งใน สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งต้องควบคุมพิเศษนะฮะ ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับในอำเภอบางละมุง คุณวุฒิศักดิ์สิงหเดโช แล้วก็ตำรวจนะครับ ฝ่ายปกครองก็ไปที่ร้านแบมบู อยู่ที่หนองปลืออำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ไปควบคุมตัวผู้กระทำความผิดฝ่าฝืนนะครับ เปิดร้าน แล้วก็มีนักดื่มนักท่องเที่ยวทั้งหลายเข้าไปในร้านนี้นะครับ หกสิบหก คนครับ มีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ก็ก่อนหน้านี้ทางฝ่ายปกครองส่งสายลับเข้าไปสืบ จนกระทั่งได้เบาะแสว่าร้านนี้นะฮะฝ่าฝืนเปิดบริการให้นั่งทานในร้านลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้นักท่องเที่ยวนั่งดื่มภายในร้านจำนวนหลายโต๊ะขัดกับคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคของทางจังหวัด เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังบุกเข้าไปจับกลุ่มขณะที่ลูกค้ากำลังนั่งดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเลยนะฮะนี่ครับ โอ้แล้วก็ขณะที่กำลังจับกลุ่ม
คนก็ไม่ได้กินเหล้า
คนทำความผิดขึ้นรถ มีผู้หญิงนะครับ เอ่อมีผู้หญิงแอบมุดหนีเข้าไปซุกตัวอยู่ในถุงผ้าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศใช้เสื่อคลุมตัวเพื่อหลบตาแต่ก็ไม่รอดแล้ว ไม่พ้นสายตาเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปได้ เป็นผู้ชายยี่สิบเก้าเป็นผู้หญิงสามสิบเจ็ดนะครับเป็นคนไทยสามสิบเจ็ดเป็นชาวต่างประเทศยี่สิบเก้าแม่ตัวเลขสวยมากนะฮะ เบื้องต้นก็ควบคุมตัวผู้ดูแลร้านแล้วก็แจ้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตโควิดนะครับลูกค้าแจ้งข้อหามั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคถือเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของทางสบคครับ การกระทำของร้านที่แอบลักลอบเปิดให้นักท่องเที่ยว เข้าไปนั่งดื่มแอลกอฮอล์และรับประทานอาหารในร้านเป็นจำนวนมากโดยไม่คำนึงถึงคำสั่งรวมถึงมาตรการของภาครัฐนะครับก็ถือว่า เอ่ออยากจะให้ทางจังหวัดเนี่ยเล่นงานให้เต็มที่
อืม
ดีแล้วฮะ ตำรวจไม่เพิกเฉยนะฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับ เวลาสองทุ่ม ที่หนองปลือฮะ ตำรวจบุกเข้าจับกุมร้าน Fat Boy Bar and Grill อยู่ปากซอยบุญสัมพันธ์ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ควบคุมตัวผู้กระทำความผิดฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคจับได้ทั้งหมดสิบสองคนพร้อมขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นี่
ครับพฤติการในการ จับกุมครั้งนี้ครับ
ครับในสำหรับการจับกุมในครั้งนี้นะครับก็เราได้รับความร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะแจ้งเบาะแสนะครับ ในกลุ่มไลน์นะครับ ในกลุ่มไลน์ของการแจ้งข่าวอาชญากรรมนะครับ ของสถานีตำรวจภูธรหนองปรือนะครับว่า เอ่อมาแห่งนี้นะครับ รัฐบาร์กิวบอยนะครับ มีการลักลอบนะครับ เปิดนะครับมีการมั่วสุมนะครับของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ในชั้นใต้ดินนะครับจึงได้ เอ่อนำกำลังทั้งชุดสืบสวนนะครับ แล้วก็ชุด สายตรวจนะครับเข้ามาทำการตรวจสอบนะครับผลการตรวจสอบก็พบนะครับ มีชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับจำนวน สิบสอง คนนะครับ มีการมั่วสุมนะครับ ดื่มสุรานะครับอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับ ที่ เอ่อปิดมิดชิดนะครับ เอ่อในส่วนนี้นะครับก็จะมีการดำเนินการนะครับ ก็จะมี เอ่อการแจ้งข้อหาเกี่ยวเรื่องการฝ่าฝืนนะครับพรบฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ประกาศคำสั่งนะครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีนะครับ เราก็จะนำตัวทางผู้ต้องหาพร้อมของกลางนะครับเป็นพวกเบียร์พวกเหล้านะครับก็นำส่งให้ตำรวจสภ.หนองปรือดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
นี่ร้านนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็เอ่อ Fat Bar Grill and Boy ลงไปลงไปกินถึงชั้นใต้ดิน นะ
อืมแอบแอบไป
มันลงไปกินถึงชั้นใต้ดิน
อืม
นะฮะสิบสองคนฮะ ทั้งสองร้านนี่มันเลวร้ายมากเห็นไหมฮะ